สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ฉายแวว หวงน้องหนักมาก พี่พายุ หวงน้องแอบิเกล ถึงขั้นเข้ามาห้ามไม่ให้ถ่ายรูป ขึ้นแท่นคุณพ่อคุณแม่ลูกสามแล้วสำหรับชมพู่อารยาและสามีน็อตวิสรุตชมพู่คลอดลูกสาวคนที่ 3 น้องแอบิเกล ชมพู่ได้พาลูกสาวน้องแอบิเกล กลับบ้านเจอญาติๆหลายคนรอคอยเป็นภาพที่พี่สายฟ้าพายุอุ้มน้องสาวน้องแอบิเกล และล่าสุดทางด้านเพจโพลิพัทจัดให้ออกมาโพสต์คลิปสุดน่ารักของตระกูลรังสีสิงห์พิพัฒน์ชมพู่พาลูกๆไปทำงานอัดรายการด้วย งานนี้เห็นโมเมนต์พี่พายุห่วงน้องแอบิเกลหนักมาก เข้ามาห้ามไม่ให้ถ่ายรูปน้องสาว พร้อมกับหอมแก้มและกอดน้องสาว งานนี้บอกเลยว่าพ่อน็อตกับแม่ชมพู่สบายใจได้เลย พี่ชายห่วงน้องสาวหนักขนาดนี้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ